ค่ะน้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ หนูนาดีค่ะ อายุ 34 ปีค่ะอยู่ที่ก็หนูมาจากสปป.ลาวค่ะตอนนี้ก็เอาตัวเองมา ให้หมู่กลุ่มขัดเกลาที่บ้านลาดสถานีอโศกค่ะวันนี้หนูมากับขนมปังค่ะหนูก็จะขอโอกาสมาส่งกันบ้านค่ะวันนี้ก็ไปที่อุทยานค่ะแล้วก็ คือก็มีเพื่อนคุยเรื่องขนมปังค่ะ แล้วหนูก็คุยกับเพื่อนด้วยค่ะหนูบอกเพื่อนว่า คือหนู เอาปกติอะเมื่อก่อนตอนที่ยังอยู่ทั้งโลกอะหนูก็ไม่ได้สนใจกับขนมปังค่ะหนูมีของที่อร่อยกว่าขนมปังหนูไม่เคย ไม่สนที่จะกินขนมปังเลยค่ะแต่พอหนูมาเจอขนมปังบ้านลาดค่ะ มันนุ่ม แล้วก็มันมีหวานหวานแล้วก็เค็มนิดหน่อยค่ะและหนูก็เลยชอบค่ะหนูก็เลยกินแต่ว่าวันนี้หนูไม่ได้จะมาล้างขนมปังค่ะเพราะว่าหนูยังมีความสุขใจที่จะอยู่กับขนมปังอยู่ค่ะแต่ว่ามันเป็นภาษาอีกให้หนูเกิดกิเลสอีกตัวหนึ่งค่ะ ตอนที่พวกเราคุยกันเรื่องขนมปังหนูก็ เล่าหนูกินแหลก ลานเลย ยังไม่ ได้ ลดกิเลสเรื่องขนมปังแล้วก็แล้วหนูก็มีความหนูยังลดกิเลสไม่ได้หนู ก็ขอคลานตามพี่แล้วกันคือหนูเดินตามพี่ไม่ได้หนูยังไม่แกร่งพออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หนูก็อนุโมทนาที่ พี่ท่านทำได้ค่ะแล้วก็พี่ท่านก็ตอบหนูไปว่า ไม่ใช่หรอกนาลีอะ ลดกิเลส ท่านบอกว่านาลีล้างกิเลสเก่งกว่าพี่น้องอยู่แล้วว่าอย่างนี้ค่ะแล้วก็พอหนูได้ยินคำนี้แล้วหนูมีกิเลสค่ะคุณดูกิเลสหนู มันคิดในใจค่ะมันพูดในใจหนูว่า พี่อ่ะทำไมพี่ต้องพูดประชดประชันเราด้วยอ่ะพี่ก็รู้นี่ว่าเราอ่ะกิเลสหนาแล้วก็เราก็ล้างกิเลสไม่เป็นด้วยแล้วก็ เราเป็นน้องนี่เราก็พยายามเดินตามพี่ต้อยๆจะเห็นใจบ้างเราก็ไม่ได้ทำไมต้องมาพูดประชดประชันเราด้วยอะค่ะมันรู้สึกว่าพี่อ่ะพูดประชดประชันเราค่ะคุณดูแล้วมันก็เลยไม่สบายใจค่ะประมาณนี้ค่ะจบแล้วค่ะ
โอ้ยกิเลสเนาะมันมาหลอกเราให้ ไม่รู้ว่าการเดาน่ะ มันผิด มันมีโอกาสผิดมากกว่าถูกใช่ไหมคะ นี่ไปเดาใจท่านว่าท่านประชด ประชันใช่ไหม แล้วมันก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้นอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะคือหนู ใช่ใช่ ใช่หนูเชื่อแบบนั้นเพราะว่าท่านก็รู้ว่าหนูกิเลสหนาแล้วก็ถึงว่าท่านไม่ได้อยู่กับหนูประจำแต่ว่าถึงอยู่ไกลท่านก็รู้ข้อมูลหนูเนี่ยว่าเวลาที่หนูไปอยู่ส่วนไหนหนูมีกิเลสยังไงหนูทุกข์ใจยังไงท่านก็รู้นี่แล้วทำไมรู้ทั้งรู้ทำไมต้องมาประชดประชันกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะป้อมยังไม่ได้เปิดไมค์นะคะ
พี่ป้อมถามหน่อยสิ แล้วเขาต้องรู้ทุกเรื่องของเราเหรอเขาต้องรู้ทุกเรื่องของเราเหรอ
ค่ะ
หนูรู้ได้ไงเขาต้องรู้ทุกเรื่องของเรา
ก็
ก็เดาอีกแล้ว
เขาท่านก็ไม่รู้ทุกเรื่องหรอกเรารู้
นี่
แต่เรารู้ว่าเราลด
เออเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เป็นท่านค่ะ
เห็นไหมล่ะนี่ไงพี่ป้อมเลยจะบอกเห็นไหมคิดไปเนี่ยแล้วคิดอย่างเงี้ยใจเราสบายไหม และความรู้สึก
ไม่สบายค่ะ
ไม่สบายเนี่ยเป็นความรู้สึกที่สุขใจหรือมันทุกข์ใจอ่ะ ฮะ
ทุกข์ใจค่ะ
เออทุกข์ใจเพราะมันอยากมันทำอะไรมันอยากอะไรอ่ะมันอยากให้เขาไม่มาว่า
ทุกข์ใจ อยาก
อยากให้เขาไม่มาพูดอย่างนี้
ให้ท่านเข้าใจเราแล้วก็
นั่น
ไม่ต้องพูดประชดประชันเราก็เราล้างกิเลสไม่ได้ช่วยเราได้ก็ช่วยเราบ้างก็อย่ามาประชดประชันเราก็รู้ว่าล้างกิเลสไม่เป็นไง
อืม อืม โอ้ยเนี่ยท่านช่วยเราแล้วเรา ไม่ยอมรับ ลด เองเนี่ยจะไปเพิ่มเองเราเขาช่วยเราแล้วช่วยให้เราเข้าใจผิดท่านว่าท่านรู้เรื่องเขาหมดเลยและท่านก็รู้สึกได้ว่าเขามาว่าเราเห็นไหมว่ามาประชดประชันเราท่านช่วยเราแล้วเราไม่เห็นเองเราต้องลดเองเนี่ยเขาช่วยเราแล้วทำไมไม่ยอมเก็บประโยชน์ล่ะ ก็ท่านช่วยเราแล้วไง เราก็ลดสิ่งความอยากเยอะแยะเลยอยากให้เขาเข้าใจอยากให้เขาไม่พูดประชดประชัน เราก็เลิกอยาก พูด เราก็ไม่ทุกข์แล้วนะเราก็ลดสิเขาช่วยเราแล้วให้เราเห็นความอยากเราเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยลองทำดูสิ
ค่ะ
เออใช่ไหมเนี่ยเราก็ฟุ้งไปเนี่ยท่านก็รู้เรื่องเราหมดทุกอย่างแล้วเรารู้ตั้งแต่ต้นด้วยนะ เรารู้หมดเลยว่าเขารู้แต่เราไม่รู้เลยว่าเรามีทุกข์อยู่ตั้งเพียบอยู่เนี่ย เรายึดไปหมดเลยว่าเขาต้องไม่ยิ่งคิดยิ่งพูดปุ๊บยิ่งอยากให้เขาไม่พูดใหญ่เลยนะไม่น่าทำกับเราอย่างนี้เลยมาพูดประชดประชันเราเนื้อมาตีตัวเองแล้วเราก็รู้ว่าเราลดกิเลสไม่ได้ด้วย นั่นพูดทีไรถูกทุกทีเลยนะเขาผิดตลอดเลยนะ ท่านช่วยเราแล้วตั้งเยอะนะโห ช่วยมากระทุ้งไม่รู้กี่เรื่องปรุงแต่งไม่รู้กี่อย่างยิ่งทุกข์ยิ่งแน่นการเคลื่อนของจิตมันก็มีแต่อึดอัดใจไม่ชอบใจเดือดเนื้อร้อนใจคับแค้นใจอยู่เนี่ย ท่านช่วยเรามามากแล้วมันอยู่ที่เราจะทำไม่ทำแล้วนะเนี่ยอย่าไปคิดนะว่าการช่วยต้องได้คำพูดที่ดี นาดีนาดีอย่าไปคิดนะว่าสิ่งที่ท่านช่วยเนี่ยถ้าท่านมาชมเราเนี่ยท่านให้ร้ายเราท่านพูดแบบเนี้ยเราไม่ต้องสนหรอกว่าท่านพูดจริงหรือไม่จริงแต่ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราคิดมาเนี่ยจริงๆแล้วพุทธเจ้าก็จะ ต่างๆเลยว่า ไม่มีอะไรที่เราได้รับอาจารย์ก็ยังพูดเลยว่า ไม่มีอะไรที่เราได้รับโดยที่เราไม่เคยทำมาหรอกความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่ของเขานะประชดประชันเนี่ยเราเคยประชดประชันคนอื่นเขาไหมเนี่ย เคยไหม อย่าบอกว่าไม่เคย
เคยค่ะ
อ้าว
เคย
แล้ว นั่นแล้วก็ไปเดาเขาว่าเขาต้องพูดอย่างนั้นก็คือของเราของเขาหรือของเรา เขาทำเราหรือเรา
เราทำเราค่ะ
เอ้ยมันนั้นยังพูดกับถนอมเลยวันนั้นพูดถนอมรักถนอมเลยประชดประชันถนอม
<laughs>
นะ
ประสบประสาน
นะ
<laughs>
อ้าวเห็นไหมล่ะยอมรับความจริงมามันก็แล้วคิดว่ายอมรับความจริงอะความอึดอัดมันน้อยลงไหมล่ะ
น้อยลงค่ะครูรุ
อ้าวเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะว่าเราตัดความอยากมันนะเราจะเห็นเลยความโทสะมันน้อยลงถ้าหนึ่งถ้าเรายอมรับในกรรมที่มันเกิดขึ้นน่ะ ใช่ไหมล่ะแล้วการเพ่งโทษถือสาที่เราไม่ตั้งใจจะไปเพ่งเนี่ย เราก็กลับมาเข้าใจตัวเองขึ้นน่ะมันก็ทำให้เราเข้าใจตัวเรามากขึ้นใช่ไหมดีกว่ารอให้เขาอื่นมาเข้าใจเราให้ท่านเข้าใจเราจริงๆเลยนะนาดีทุกอย่างเลยนะแล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ไหมนาดีว่า
ค่ะ
ฮะ
ไม่
นาดีว่า
ค่ะถ้า ไม่ค่ะ
นี่
เพราะว่าเรา
พี่หน่อยมีประยุกต์มาด้วยอะไรเนี่ย <laughs> อย่าทายใจ เราเติมเต็มตลอดเวลา มี ส่งทบทวนธรรมมาด้วยนาดีเห็นไหมเนี่ย
อย่าถอยใจ
นะเนี่ยหลักห้าข้อที่นำพาชีวิตพ้นจากนรกตลอดกาลนานเห็นไหมพี่หน่อยเปิดอีกทีครับเดี๋ยวอ่านเลยให้นาดีอ่านนาดีอ่านหน่อยสิ
ค่ะเห็นค่ะ
อย่าอะไร
ค่ะ โกหกผู้
อย่าเห็น
อื่นอย่าชิงชังผู้อื่น
อืม
ค่ะ หนูเห็นแค่นี้ค่ะอันข้างล่าง
อย่าเบียดเบียนผู้อื่น
อย่า
อ๋อพี่ป้อมเติมให้ไงอย่าเบียดเบียนผู้อื่น
เป็นผู้อื่น
อย่าเบียดเบียนผู้อื่น
ค่ะ
เออไหนห้าอย่างเนี่ยอาการเราอยู่ตรงไหนเนี่ยหรือว่าเป็นทุกอย่าง
ค่ะ
<laughs> อาการเราอยู่ตรงไหนอะ เราเป็นตรงไหนบ้าง
เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นแล้วก็ทายใจคนอื่นด้วย
ฮะ
<laughs> ใส่ร้ายคนอื่นด้วยค่ะ
เออแล้วไปชิงชังคนอื่นเขาไหมชิงชังเขาไหม
ชิงชังค่ะ <laughs> เขาคิดไม่ดีกับเรา
ฮะ อ่านั่นไง <laughs> อ้าวแล้วตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไม่ถูกตกลงเขาคิดไม่ดีกับเราหรือเราคิดไม่ดีกับเขา
เราคิดไม่ดีกับเขาค่ะ
<laughs> เห็นไหมมันกลับหัวเลยชีวิตพอเราบอกว่าเขาคิดไม่ดีกับเราเราจะให้อภัยเขาไหมจะให้อภัยตัวเองให้ไม่โกรธได้ไหมจะตื่นจากความมีภัยจากอคติจากชอบชังหลงกลัวเราได้ไหม ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะมันก็
เห็นไหมมันก็ยิ่งอยากชอบให้ได้ดั่งใจอยู่เสมอเลยใช่ไหม
มันก็รู้สึกผิดค่ะครูดู
เออดีแล้ว เห็นไหมนาดีเลิกบ้ากามแล้ว บ้ากามตั้งแต่ขนมปังเนี่ยบ้าอยากกามเห็นไหมบางคนเขาไม่ชอบคำว่าบ้ากามนะ
<chuckles>
ผู้ชายผู้หญิงบ้าผู้ชายบ้ากามมีคนเขาเกลียดนะแต่จริงๆแล้วบ้ากามเนี่ยมันคือบ้ากินรูปเสียงกลิ่นผัดที่เข้ามานะแล้วมันอยากได้ดั่งใจแม้ขนมปังก็เหมือนกัน รู้ว่ามันเป็นโทษชัดๆเลยเนี่ย บางทีเราก็ต้องตามมันเนาะอุ้ยติดความหวานติดความอร่อยแปลกๆด้วยนะเห็นไหม เราก็เลยบ้ากามเลย
ค่ะพี่ป้อมคะหนู ใช่หนูก็รู้ว่าคนฉลาด
อะไรนะ
เขาไม่กินขนมปังหรอกเขากินข้าวจะกินแป้งก็เอาแป้งจากข้าวมากินแต่มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละกินขนมปัง
ไม่ใช่อย่าพูด
แต่หนูก็ยังหนู
ไม่ใช่ทุกคนเชื่อสิ
ก็โง่ค่ะ
<laughs> นาดีมันไม่ใช่ทุกคนพี่ป้องกำลังถึงว่าคนที่มีวิบากที่ไม่อ่านใจตัวเองหรอก ไม่ใช่คนที่ฉลาดคนเขาฉลาดเขากินขนมปังก็มี แต่เขากินว่าเขาอาศัยได้อาศัยถ้าไม่อาศัยไม่มีอะไรกินเขาก็กิน หรือเขากินเพื่อเช็ควิเราจะไปรู้เขาได้ยังไงสำคัญที่สุดเราก็ต้องรู้ตัวเองสิว่าเรากินไปเนี่ยเราเสพกับตามกิเลสหรือว่าเราเสพเพราะเรามีปัญญาที่จะลองหรือจะกินเราก็ต้องรู้ในเจตนาเราใช่ไหมใครจะเป็นยังไงเราจะไปรู้ท่านได้ยังไงล่ะใช่ปะ แต่เราต้องรู้สิว่าเราทุกข์
ค่ะ
มันทุกข์มันเกิดจากความอยาก เราจะหมดความทุกข์ได้เราต้องตัดความอยากให้ได้ดั่งใจเราออกไปใช่ไหม เห็นไหม
ใช่ค่ะ
พูดไปพูดมาเนี่ยตกลงเราผิดหรือเขาผิดยังไม่รู้เลยเนี่ยไหนเราบอกหน่อยสิว่าเขาถูกแล้ว
เรา
เออเราผิดเนี่ยแสดงว่า
ผิดค่ะ <chuckles> เราผิด
เออตกลงเราผิดแล้วนะ
ใช่
แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวไอ้สิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยไม่เกี่ยวกับทำให้เราทุกข์เลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากที่เราไปโทษท่านผิดใช่ไหม เราอยากได้ดังใจที่ท่านไม่มาว่าเราถูกไหม
ใช่ค่ะเรา เอง
เออนะจริงๆแล้วนาดีก็ไม่ได้ผิดหรอกเพราะนาดีไม่รู้อาการแบบนี้คือความทุกข์ที่เราต้องสลายตัวนี้
ใช่
ต้องวิราคะต้องสลายราคะของเราต่างหากล่ะนาดีก็ไม่ได้ผิด นาดีก็ไม่รู้พี่หมอเคยไม่รู้แบบนี้แหละนาดีก็รู้แล้วไงว่าอ๋อจริงๆแล้วมันต้องทำใจในใจของเราเนาะ ยอมไม่ใช่แค่ยอมรับในกรรมที่เราทำมาอย่างเดียวนะที่เราเคยประชดประชันมาเรามีความรู้สึกนั้นน่ะ แต่เรายอมรับในกรรมที่จะไม่เคลื่อนไปสู่ความทุกข์ใจของเรานะที่ต้องล้างความชังในชีวิตของเราออกไปนะ ถึงเขาจะพูดจริงก็ได้อะเขาประชดประชันจริงเราควรจะโกรธเขาหรือควรจะต้องดับทุกข์ตัวเองล่ะนะดี
เราทุกข์ใจตัวเองค่ะครูดุ
นะ อืมใช่ไหมถ้าเราแม่นเป้าอย่างนี้ไปกับชีวิตของเราเนี่ยเราจะเบียดเบียนชีวิตเดียวตัวเราไหม
ค่ะ เราก็ไม่เบียดเบียนตัวเองค่ะ
เราจะกลายเป็นคนเบียดเบียนชีวิต
ไม่ ด้วย
ถูกไหมชีวิตเราก็ผาสุกเพราะไม่ใช่เขาพูดดีหรือไม่ดีอุ้ยพ่อครูโดนด่าเช็ดเลยนี่ยังไม่ได้พ่อครูที่โดนด่าไม่มีชิ้นดีเลยนะไม่ <laughs> อาจารย์ก็โดนมาเยอะแยะไปหมดเนี่ย ถ้าไม่เห็นต้องไปโทษใครเลยเนี่ย ใช่ไหมแต่เรานี่เนี่ยเขาพูดมาดีเรายังไปพูดเขาเช็ดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> เนี่ยเขาต้องรู้ประวัติหรือแล้วเขา รู้มานานแล้วด้วยแล้วพูดต่างๆนานาเลยโอ้ยใส่เขาไม่เลี้ยงเลย
อ่า
เนี่ยนาดี
ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะว่า ปัญญาไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่คิด ปัญญามันเกิดจากความคิดแล้วไปเปลี่ยนความรู้สึกเราให้เราเห็นเลยว่าสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันสุขเนี่ยมันเป็นทุกข์ แล้วมันลวงเราไปสู่ความยึดให้มันว่าเป็นทุกข์เพราะมันอยากได้สมได้สุขที่มันยึด ใช่ไหม ก็มันก็สุขใจที่เขาไม่ต้องมาประชดประชันเรา
ค่ะ
อยากสุขใจที่เขาต้องให้อภัยเราต้องไม่ต้องช่วยเรา มันก็อยากได้สุขต่างๆนานาแล้วเขาทำตรงข้ามเรากับความคิดที่เราอยากได้หมดเลยใช่ไหม ใช่ไหม เออเขายังไม่มีโอกาสแก้ตัวนะเหมือนกับเราต่อยเขาเข้ามุมอย่างเดียวแล้ว <laughs> รัวใหญ่เลยแต่คนที่ทุกข์คือเราใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราอยากได้สุขนะแต่ทุกข์จริงๆเลยเราต้องอ่านอาการตัวนี้สิว่าจริงๆแล้วผลมันออกมาแล้วนาลีกระวนกระวายนาลีมีความรู้สึกไม่ชอบใจ
ใช่ค่ะ
นาลีไม่สบายใจคือความทุกข์แล้วแสดงว่าสิ่งที่นาดียังไม่ได้นี่แหละมันคือความทุกข์ที่นาดีมันเสวยผลแล้วคือทุกข์นะ เราก็ต้องจัดการความรู้สึกของเราที่เราต้องตัดความอยากของเราใช่ไหม นอกจากจะไปเปลี่ยนอยาก แทนที่จะไปเปลี่ยนเขาจากภายนอกเราต้องตัดความอยากมันมีภายนอกอะกระทุ้งเข้ามาให้เราดีแล้ว คำพูดคำเนี้ยเป็นคำพูดที่ดื่มได้ แต่นาดีจะดื่มแบบสุขใจหรือดื่มแบบทุกข์ใจล่ะ ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถึงมันจะเป็นคำติ
ตอนหนูมีกิเลสก็แบบใจค่ะ
เออแต่นาดีก็สอนให้พี่ป้อมต้องระมัดระวังเหมือนกันนะช่วยนาดีไปเดี๋ยวหาว่าเราชุดประชดประชัน <laughs> ตำหนิแล้วตกลงเนี่ยติได้ไม่ได้เนี่ยทีหลังจะไม่กล้าติแล้วนะเนี่ย ติได้ไม่ได้เนี่ย ฮะ ติได้เปล่าอ่ะ
ติได้ค่ะแต่อันนี้ท่านไม่ ติได้ค่ะพี่ป้อมอันนี้มันไม่ใช่ออก ที่ท่านพูดมามันไม่ใช่คำตินะแต่ว่ามันเป็นมันรู้สึกว่ามัน
เออ
บอกว่าเราล้างกิเลสได้กว่าผู้อื่นอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเราบอกว่าถ้าท่านติเราว่าเออเธอยังทำไม่ได้เธอต้องพากเพียรสิต้องพยายามสิ ถ้าทำแบบนี้กิเลสเธอจะโตเราชอบถ้าติเราว่าเรายังไม่เก่งเราอันนู้นอันนี้แต่กลับ
อืม
มาพูดอีกคำหนึ่งว่าเราล้างกิเลสได้มากกว่าเพื่อนอย่างนี้ค่ะได้มากกว่าพี่น้องเรารู้สึกว่า
เห็นไหม คิดอย่างนี้แล้วใจเราสบายไหมใจเราสบายไหม
มัน
เราไปรื้อตัวแก่นกันนะแล้วเราได้พูดเห็นปะ เรา อยาก ได้สุขที่ขานู่นนี่นั่นนะเออดีแล้วล่ะพยายามเข้าแล้วกันนะอย่างนี้เขาเรียกคำติหรือคำชม
ค่ะ
นะ
<laughs> หนูไม่รู้
อย่างนี้เรียกคำ อ้าวถ้าเราเก็บประโยชน์ได้แล้วเราก็รู้ว่าเราพลาดอะไร เราแก้ไขได้เราก็ต้องขอบคุณไม่ว่าจะเป็นคำดีไม่ดีแต่สำคัญที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าคำนั้นจะเป็นคำติที่ต้องอย่างที่เราสุขใจ หรือว่าเป็นคำติที่เราเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยแต่ตอนนี้เรามีอาการไม่พอใจเราชิงชังขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ย เราจะดื่มต่อไปไหมล่ะคำติที่เป็นทุกข์อย่างเงี้ย นะ เราควรจะล้างที่เราหรือไปล้างที่เขาล่ะ
ก็ไม่ควรดื่มต่อ
เออ
ล้างที่เราค่ะ
แต่ดีก็ เออต้องขอบคุณเขาเนาะ
ได้คำตอบแล้ว
เพราะว่าเราเวลาเราก็รู้แล้วนะต่อไปเนี่ยเราจะพูดอะไรกับใครเราก็รู้แล้วว่าโอ้ เราจะพูดอะไรมันคำติบางที บางที บางทีคำตินี่นะสุภาพมากก็มีนะนาดี เชื่อไหม
ค่ะแต่
ติแบบ
มากเรายังไม่ค่อยชินค่ะคุณดูเราชอบแบบ ให้เราเป็นยังไงพูดตรงๆเลยไม่ดีตรงไหนให้แก้ไขตรงไหนแล้วก็พยายามเต็มที่แต่ไม่ใช่ว่า
อ่ะ นี่
เราจะสามารถแก้
นาดี นาดี
ได้ทั้ง
นี่เดี๋ยวพี่ป้อมจะบอกให้ นาดีเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมีอาจารย์เมตตามีเวลามาจะมาพูดคุยกับเราทั้งห้องนี้แหละอ่ะเชิญอาจารย์ดีกว่า
ค่ะ
คุยกันใหม่นาดี
<laughs>
อาเจริญพร
ค่ะน้องคารวะ สีเขียวค่ะ
เออจริงๆนะเขาจะประชดเราหรือไม่ประชดเรามันก็ไม่สำคัญหรอก สำคัญที่เรารู้สึกทุกข์ไหม กับคำนั้น จริง
เออเรารู้สึกทุกข์นั้นอ่ะ
ๆเออตรงนั้นแหละแค่นั้นแหละนะ เขาท่านจะประชดหรือไม่ประชด ก็ไม่รู้อะแต่เรารู้สึกว่าท่านประชด นะแล้วเราก็อ่านออกว่าเราไม่ชอบคำประชดใช่ไหมเออเราก็ทุกข์กับคำประชดเราไม่ชอบคำประชด
ใช่ ใช่
มันก็เป็นประโยชน์ที่สุดแล้วนี่กับชีวิตเราอ่ะ เราก็ได้เห็นแล้วว่าเออเราชังเราทุกข์กับคำประชด นะ ก็เป็นกิเลสของเราแล้วก็เห็นกิเลสแล้ว เห็นแล้วเราก็ล้างกิเลสสินะ เราล้างกิเลสเราก็ต้องอ่านว่าเออตกลงเราอยากได้อะไร อ๋อมันทุกข์เพราะว่ามันอยากได้สุข อยากได้สุขจากอะไรล่ะ อยากได้สุขจากคำที่ไม่ประชด เราอยาก
คือ ได้อยากได้คำ
เราได้สุขจากความ
ค่ะอาจารย์
มันนั่นแหละคำจริงแล้วล่ะนั่นน่ะที่พูดไปนั่นน่ะ มันทุกข์จริงๆนั่นแหละจะมีอะไรล่ะมันจริงแล้วล่ะที่พูดไปนั่นน่ะมันกระแทกเข้าไปที่ใจจริงๆนั่นแหละกระแทกกิเลสจริงๆนั่นแหละจริงแล้วล่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเราอยากได้อะไรเราอยากได้คำไม่ประชด ใช่ไหมอยากสุขจากท่านไม่ประชด
ค่ะ
ทุกข์ที่ท่านประชด วิธีแก้เราก็เลิกอยากได้สุขที่ท่านประชดเนี่ย เลิกอยากได้สุขจากคำที่ไม่ประชดเนี่ย เราก็จะไม่ทุกข์ นะที่ได้รับคำประชด ก็เท่านั้นก็พ้นทุกข์แล้วนี่ก็เป็นประโยชน์มากแล้วนี่ ก็ประโยชน์สูงสุดแล้ว หรือนั่นแหละที่เราเจอคำประชดแล้วเราสุขที่อยากได้คำจริงที่ไม่ประชด นะก็คำตรงๆอ่ะเราอยากได้คำตรงๆเราสุขจากอยากได้คำตรง
ใช่ยังได้คำตรงเลย
ๆ เราก็เลยทุกข์ที่ไม่ได้คำตรงๆ ก็เลิกอยากได้สุขจากคำตรงๆสิ ก็จะไม่ทุกข์ ที่ไม่ได้รับคำตรงๆ ก็แค่นั้นนะ ก็หายทุกข์แล้วนี่ ก็ถ้าไม่เจอเหตุการณ์นี้จะเห็นทุกข์ไหมล่ะ
ไม่เห็นค่ะอาจารย์
ไม่เห็นจะได้ล้างไหมล่ะ
ไม่ได้ล้างค่ะ
ไม่ได้ล้างแล้วจะหมดทุกข์ไหมล่ะ
ไม่หมดทุกข์ค่ะมันก็อยู่กับเราไปละค่ะ
ก็อยู่กันไปตลอดไปแหละ แล้วเป็นไงอ่ะก็ถ้าพูดตรงๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ทุกข์ไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง
ใช่
โดยหลอกว่าตัวเองหายทุกข์ ก็หลอกว่าตัวเองหายทุกข์
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองก็แค่หลอกตัวเองไปเรื่อยๆแต่จริงๆก็เพิ่มทุกข์ไปเรื่อยๆเพิ่มทุกข์จะไม่ได้คำตรงไปเรื่อยๆก็เราก็แค่เพิ่มทุกข์ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นเองวันหนึ่งไม่ได้คำตรงๆเราก็ทุกข์ นะ เราจะไปจ้างท่านทำได้ไหมล่ะ นะไปจ้างใครทำได้ไหมล่ะพูดอย่างเงี้ย
โอ้จ้างไม่ได้ จ้างไม่ได้
จ้าง
ค่ะอาจารย์ไม่จ้างใครไม่มีเงินด้วย
จ้างก็ไม่ได้สักบาทด้วยจ้างก็ทำไม่เหมือนด้วยนะแต่ประชดประชดมันจ้างก็ทำไม่เหมือนนั่น
ใช่
ไปจ้างแล้วมันทุกข์มันจะออกไหมล่ะต่อให้มีเงินจ้างเลย <laughs> ทุกข์มันจะออกไหมล่ะ
ไม่
นะ มัน
ใช่
ไม่ใช่จะหาใครมาทำได้ง่ายๆนะ นะพูดประชดประชันจนเราทุกข์ได้เนี่ย มันไม่ใช่หาง่ายๆนะ สิ่งที่มีค่าต่อชีวิตเราทีอาจารย์ยังทำไม่ได้เลย ทำ แล้ว พวกเราก็ไม่ทุกข์ ทำไง ก็ต้องอาศัยนี่แหละ นั่นแหละคนที่มีคุณค่าต่อเราเราต้องรู้สึกโอ้ขอบคุณท่านมากเลยถ้าไม่มีลีลาอย่างท่านเนี่ยเราก็ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่ได้ล้างทุกข์ไม่ได้พ้นทุกข์มันก็ไม่ได้ชดใช้วิบากด้วยโอ้อันนี้ทั้งได้เห็นทุกข์ได้ล้างทุกข์ได้พ้นทุกข์ ได้ชดใช้วิบากเป็นของแถมด้วยโชคดีทั้งหมดกี่ชั้นนะ นั่นแหละส่วนท่านจะจริงใจไม่จริงใจไม่เกี่ยว นะมัน ไม่เกี่ยวหรอกจริงใจไม่จริงใจไม่สำคัญหรอก นะมันสำคัญที่เรารู้สึกทุกข์ต่างหากเล่า นั่นนะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ทุกข์กับอะไรก็ล้างกับมันนั้น ต่อให้ท่านจริงใจเลยที่จะช่วยเราหรือท่านไม่จริงใจเลยเอาต่อให้ท่านไม่จริงใจเลย มันก็ไม่ได้สำคัญนะ มันไม่ได้สำคัญนะ มันสำคัญที่เรารู้สึกทุกข์ กับคำประชด คุณค่ามันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ที่อื่น คุณค่าไม่ได้อยู่ที่ท่านจริงใจและไม่จริงใจไม่ต้องไปทายใจให้เมื่อย จริงใจไม่จริงใจไม่สำคัญเลย นะสำคัญที่เรารู้สึกทุกข์ นะกับ คำประชด นี่แหละมีค่าที่สุดแล้ว อันนี้มีค่าที่สุดแล้ว คือคำประชดจากท่านโดยก็ได้ เพราะว่าคนอื่นประชดก็อาจจะไม่ทุกข์ก็ได้
ใช่
สำคัญที่เรา คนอื่นประชดก็อาจจะไม่ทุกข์นะอาจารย์ประชดก็อาจจะไม่ทุกข์นะหรือใครประชดก็อาจจะไม่ทุกข์นะ มันสำคัญในตรงนี้แหละสำคัญที่เรารู้สึกทุกข์จากคำประชดจากท่านนี่แหละ ความรู้สึกของเราเนี่ยความรู้สึกของเรามันทุกข์จากอันนี้นี่แหละมันมีค่าที่สุดอยู่ตรงนี้แหละ เราทุกข์จากอะไรเราก็ล้างทุกข์จากอันนั้นสิจะไปยากอะไรเล่า ทุกข์จากอะไรก็ล้างทุกข์จากอันนั้น สิ่งนั้นจะจริงใจไม่จริงใจไม่สำคัญหรอกมันจะ อะไรอะไรมันจะใช่ไม่ใช่ก็ไม่สำคัญหรอก สำคัญที่เรารู้สึกทุกข์จากคำประชดของคนคนนี้ นั่นแหละ เราก็เลิกอยากได้สุขจากคำไม่ประชดจากคนคนนี้จากการพูดตรงจากท่านนี้ เท่านั้นเลยเราก็หายทุกข์แล้วหายทุกข์เราก็พ้นทุกข์แล้วได้โลกุตระแล้วใช่ไหม เนี่ย ส่วนท่านจะประชดไม่ประชดเราก็ไม่ทุกข์แล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่เป็นสุขจากท่าน จากท่านประชดเราก็จะไม่ทุกข์ที่ท่านไม่ประชด เราไม่ไปสุขจากท่าน ไม่ประชดเราก็จะไม่ทุกข์ที่ท่านประชดตกลงท่านจะประชดหรือไม่ประชดเราก็ไม่ทุกข์อ่ะแล้วทำไมก็ไม่ทุกข์อ่ะ เราก็สบายแล้ว ไม่ต้องเป็นวัวสันหลังหวะ
ใช่
วัวไม่มีหนังโอ้ยสยองสยองสยอง กลัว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 อย่างเงี้ย ปะโถ เป็นอย่างนั้นจะไปมีความสุขอะไรสยอง ชีวิตนะเราได้เอาหนังมาแปะก็ดีแล้วได้เห็นหนังที่มันเวอร์แล้วก็เอาหนังมาแปะซะ หนังพุทธมาแปะแล้วก็ไม่ต้องไปทุกข์อะไรกับการถูกประชดหรือไม่ประชด นั่นแหละใครเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกไว้ใครเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขานินทาอย่างงู้นงี้หรือเขาทำท่าเหมือนกับจะประชดเราหรือ เขาจะพูดใส่เราหรือได้ยินคนนั้นคนนี้มาว่าเลยว่าเขา โอ้โหเขาว่าว่าเราไม่ดีอย่างงู้นงี้ อะไรก็แล้วแต่ นะซึ่งเขาจะว่าจริงๆหรือไม่ว่าจริงๆก็ไม่ได้สำคัญนะ ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยคนเขาจะว่าเราจริงหรือไม่ว่าเราจริง ก็ไม่ได้สำคัญเลยนะสำคัญที่เรารู้สึกทุกข์หรือเปล่า ถ้าเรารู้สึกทุกข์กับคำว่าของใครก็แล้วแต่คำประชดของใครก็แล้วแต่หรือสิ่งใดสิ่งใดก็แล้วแต่สิ่งนั้นมีค่าที่สุดแล้วสำหรับเรา ไม่ได้สำคัญว่าสิ่งนั้นจะจริงหรือไม่จริงนะ ไม่ได้สำคัญนะว่าใครจะทำจริงหรือไม่ทำจริง แต่สิ่งใดที่ทำให้เราทุกข์ใจจริงๆเนี่ยแหละคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก ซึ่งมันจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ในสิ่งนั้นเขาจะทำหรือไม่ทำก็ได้อาจารย์เจอพวกเราเรื่องราวเยอะแยะไปหมดไม่ได้เป็นจริงเลยนะที่เขา <laughs> ว่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วพากันทุกข์ทั้งหลายนะอาจารย์นั่งฟังแล้วก็ยิ้มยิ้มมันจะจริงหรือไม่จริงมันไม่มีค่าหรอกมันมีค่าที่คุณทุกข์จริงๆนั่นแหละ
<laughs> ใช่ใช่
ไม่ต้องไปสน ไม่ต้องไปตามรู้หรอกว่าเขาทำจริงหรือทำไม่จริงไม่ต้องไปตามรู้หรอกแต่เราทุกข์จริงๆเนี่ยรู้อันนี้แล้วก็ล้างทุกข์ให้ได้จริงก็จบแล้วคุณก็หายทุกข์แล้ว คุณหายทุกข์คุณก็สุขที่สุดในโลกแล้วคุณก็เลิกอยากได้สุข ที่มันหมดสิ่งที่คุณไม่อยากได้ คุณก็จะไม่ทุกข์ ที่คุณได้สภาพที่คุณไม่อยากได้นั่นแหละ มันแม้มันคุณไม่ต้องอยากได้สุขที่มันดับ คุณก็จะไม่ทุกข์ที่มันเกิดก็แค่นั้นเองในสิ่งที่เราไม่อยากได้ถ้าเราไม่อยากได้สุขที่มันดับเราก็ไม่ทุกข์ที่มันเกิดก็เท่านั้นแล้วเราก็หายทุกข์แล้วสุขแท้ตลอดกาล นะบางทีเราไม่ต้องไปตามหาก็ได้ว่ามันเขาพูดจริงหรือไม่จริง เขาพูดด้วยเจตนาอะไร หรือ เจตนาอะไรอะไรไม่ต้องเป็นพระมาลุงกยบุตรไปตามหาว่าใครยิงมาด้วย ธนูแบบไหน อะไรยังไงโอ้ยไม่ต้องไปรู้รายละเอียดหรอกว่าใครยิงมา ด้วยธนูแบบไหนลูกธนูแบบไหนคันธนูแบบไหนบ้านไหนเมืองไหนเขาทำ <laughs> ใช้ความรู้ยังไง ไม่ต้องไปตามรู้พวกนั้นหรอกรู้แต่ว่าเราทุกข์ก็พอแล้ว รู้แต่ว่าเราทุกข์ <laughs> ก็ล้างทุกข์ เราทุกข์ แล้วก็รู้ว่าเราอยากได้ สุขจากอะไร ก็เลิกอยากได้สุขอันนั้นมันก็หายทุกข์แล้ว มันทุกข์ว่ามันไม่ได้ดั่งใจหมาย เราก็เลิกอยากได้ดั่งใจหมายซะมันก็หายทุกข์ หายทุกข์ก็สุขที่สุดแล้วชีวิตเนี่ยจะเอาอะไรนักหนา <laughs> อ้าวไปปฏิบัติให้ถูกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะอาจารย์
เอออ้าวสาธุ
ตอนนี้ไม่ทุกข์แล้วค่ะอาจารย์
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนค่ะหนูพยายามไล่ผีตั้งแต่อยู่นู่นแหละมันไล่ไม่ออกค่ะมันเพิ่งมาเจอน้ำมนต์อาจารย์มาเจอน้ำมนต์ครูดู
อ้าวดีละ
<laughs> ตอนนี้มันไม่ทุกข์แล้วไม่รู้ว่ามันเจอรอบหน้ามันจะเป็นยังไงค่อยไปเช็คใหม่ค่ะอาจารย์
เออรอบหน้าก็ว่ากันรอบหน้ารอบนี้หายทุกข์ก็พอแล้วรอบหน้าช่างว่ามัน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อ้าวสาธุ
น้อมกราบขอบคุณอาจารย์ค่ะที่เมตตามาให้ปัญญาไล่ผีออกขอบพระคุณค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
สาธุ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ วันนี้ได้มีท่านอาจารย์มาไล่ผีแล้วนาดีบอกว่าไล่ผีไล่
ใช่ไล่ผีค่ะคุณดู
ผี กิเลสออกนะ
ผีกิเลสเข้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ กิเลสเข้าได้กิเลสได้พากิเลสออกนะคะในช่วงนี้นะคะในห้องใหญ่มีรายการสายด่วนสุขภาพพึ่งตน พวกเราจะย้ายกันไปแล้วก็ไปส่งต่อหรือไปพูดคุยกันต่อในห้องใหญ่ ดีไหมคะที่หารือก่อนนะคะ พี่น้องที่ยกมืออยู่หรือว่าคุยห้องเล็ก
ค่ะหนูขอ คุณครูทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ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 นาดี มาดหรือไปคุยห้องใหญ่หรืออยากคุยห้องเล็กคะ
คุยห้องเล็กค่ะ
อ๋ออยากคุยห้องเล็กนะคะ
เอาไว้พรุ่งนี้ก
ตอนนี้
็
แจ้งข่าวว่าห้องใหญ่ก็มีกิจกรรมรายการสายด่วนอยู่นะคะพี่น้องท่านไหนจะแวบไปแวบมาก็ได้นะคะเพราะเราเหมือนเราอยู่ในสามารถเปิดประตูไปอีกห้องหนึ่งได้นะคะงั้นต่อไปนะคะมาดรอนานแล้วเดี๋ยวให้มาดได้ มาบอกเล่า เรื่องราวนะคะ ค่ะเชิญมาดเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ